มีพี่น้องประชาชนถามเอ๊ะทำไมคุณหมอไม่ไปรวมกับพรรคนู้นไม่รวมพรรคนี้ผมถามกลับเอ๊ะแล้วคุณแน่ใจเหรอไอ้พรรคเทาๆอย่างเงี้ยมันจะทำให้ประเทศชาติอยู่รอด
นะท่านผู้ชมฟังนะฮะ
ผมเอาตรงนี้ก่อนนะ ถามว่าไอ้พวกสีเทาเนี่ยพรรคการเมืองสีเทาเนี่ยมันเป็นการรวมการเฉพาะกิจคือบางครั้งคนไทยก็ชอบลืมง่าย เหตุการณ์รูปแบบนี้มันเกิดตั้งแต่พรรคสามัคคีธรรมในสมัยโบราณนู่น รวมกันเฉพาะกิจแป๊บหนึ่งไปไม่รอดแล้วตอนนั้นก็มารวมที่
แตกลังฮือกันออกมาที่ไทยรักไทย
ไทยรักไทยไทยรักไทยก็เป็นการรวมกันแต่อาศัยว่าไอ้คนบริหารการจัดการการรวมเนี่ยมันเคลียร์ผลประโยชน์ได้ยุคหนึ่งเขาเรียกโกงแล้วแบ่งกันไม่เป็นไร
แบ่งแยกแล้วปกครอง
ใช่มันก็มีการรวมไปที่พรรคพลังประชารัฐ
แบบโมเดลเดียวกันเป๊ะ
เหมือนโมเดลกันแล้วเสร็จแล้วก็ไปรวมกันที่
ตอนนี้ก็มารวมกันที่ภูมิใจไทย
รวมไทยสร้างชาติก่อน
เอารวมไทยสร้างชาติ
แล้วตอนนี้มารวมกันที่ภูมิใจไทย อันนี้เราไม่ว่ากันแต่ผมให้พี่น้องได้ไตร่ตรองถามนี่คือความยั่งยืนผมไม่เคยเชื่อเลยว่าการรวมในรูปแบบนี้แล้วใช้เงินทุกคนก็พูดนะผมไม่ได้กล่าวหาลอยๆนะคนก็พูดว่าหลายๆพรรคเกี่ยวพันทุนเทาเอาเงินที่ไม่สุจริตแล้วกันใครจะเอาเงินสุจริตที่หาเช้ากินค่ำมาใช้จ่ายขนาดนี้อ่ะ
ก็นั่นไง ก็นั่นไง ถูก
ผมคิดว่าลองเทอมแล้วเนี่ยพวกนี้มีปัญหาสุดท้ายมันจะเกิดการทุจริตคอร์รัปชัน